ถ้าคุณเป็นคนที่มีการทำการตลาดผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ น่าจะเคยเจอกับปัญหาหลายอย่างค่ะ ที่แน่ๆนะคะคือการที่จะต้องเข้าแอปนั้นทีออกแอปนี้ทีนะคะเพื่อที่จะแชร์โพสต์ มีการเช็คความคืบหน้าหรือตอบคอมเมนต์ก็จะต้องสลับแพลตฟอร์มกันไปมา ยิ่งถ้าหากว่ามีหลายร้านก็ต้องสลับเพจอีกนะคะจนอาจจะพลาดเรื่องของคอมเมนต์จากลูกค้าไปมีการลืมตอบอะไรไปนะคะ2คือการทำการตลาดออกไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ว่ามันตอบโจทย์กับลูกค้าจริงหรือเปล่า มีประสิทธิภาพมากพอแค่ไหน ทีมการตลาดไม่รู้ว่าทำแบบไหนถึงจะตรงจุดกันแน่ วันนี้นะคะ We Need TOOL Talk ก็จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Software ตัวหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า Buffer เครื่องมือที่จะช่วยคุณในเรื่องของการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียนะคะให้มีประสิทธิภาพแล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาในข้างต้นเมื่อกี้ด้วยค่ะ Buffer นะคะเป็นเครื่องมือที่นำทุกโซเชียลมีเดียให้มาอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Pinterest LinkedIn หรือจะเป็น Shopify ที่เป็น e-commerce ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีกี่เพจกี่โซเชียลมีเดียก็ตามนะคะสามารถที่จะยังโพสต์ไปยังทุกแพลตฟอร์มได้ในทีเดียว ช่วยการทำงานบนโซเชียลเนี่ยมันเป็นระบบมากยิ่งขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งกว่าค่ะ มีการวิเคราะห์ข้อมูลการเข้าถึงของลูกค้าได้นะคะ เช่นยอดการติดตามยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ของทุกโซเชียลมีเดียแสดงผลทั้งหมดบนตัว Buffer ที่เดียวค่ะ เป้าหมายเริ่มต้นของเขานะคะคือการสร้างแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะยังเติบโตได้บนโลกออนไลน์ จึงเกิดเป็น Buffer ขึ้นมาในปี 2010 ค่ะ ปัจจุบันนะคะเขามีลูกค้ามากถึง 73,000 บริษัท และสร้างรายได้ต่อปีมากถึง 16 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ บริษัทเจ้าดังทั่วโลกที่ใช้ตัว Buffer อยู่นะคะมีอยู่มากมายเลยได้แก่ตัวของ Microsoft นะคะ Spotify Trello Business Insider แล้วก็ตัวของ Shopify เช่นกันค่ะ Publishing นะคะเป็นฟีเจอร์หลักที่เป็นจุดเด่นของ Buffer เลยค่ะ นั่นก็คือการที่วางแผนโพสต์ของทุกแพลตฟอร์มให้มาอยู่รวมกันบน Buffer ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook Instagram Twitter Pinterest LinkedIn หรือจะเป็นตัว Shopify นะคะ เมื่อเวลาที่เราเปิดตัว Buffer ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะพาเรามายังหน้าต่างของ Publishing เป็นอันดับแรก ซึ่งจะเป็นหน้าต่างที่เป็นอินเทอร์เฟซสีขาวๆ โล่งๆ แบบนี้เลยค่ะ การตั้งวันเวลาโพสต์นะคะทำได้ง่ายมากๆ กดที่คิวเลือกวันที่ แล้วก็เข้าไปจัดองค์ประกอบของโพสต์ได้ทั้งข้อความ รูป หรือวิดีโอเลือกเวลาที่จะโพสต์แล้วก็กด schedule post เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะจะรวมถึงการตั้งคอมเมนต์แรกนะคะแท็ก hashtag ตัว Instagram Story หรือว่าจะเป็น Instagram Shop กิจของตัวโพสต์นั้นๆด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งจะอยู่ในแพ็กเกจ Essential เป็นต้นไปนะคะ ตัวคอมเมนต์แรกนะคะถ้าหากว่ายังไม่เห็นภาพมันจะเหมือนกับการที่เราตั้งแคปชั่นแต่ว่าไม่อยากตั้งแคปชั่นให้มันยาวมากๆเนี่ยค่ะก็เอามาใส่ในคอมเมนต์แรกแทน อาจจะเป็นคำอธิบายเสริมเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ค่ะ ด้วยฟีเจอร์นี้นะคะจะทำให้เราวางแผนกับการจัดการโพสต์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีเวลาในการตรวจสอบข้อความองค์ประกอบต่างๆ ช่วยในเรื่องของการลดข้อผิดพลาดและที่สำคัญเลยนะคะคือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการทุกอย่างทุกโพสต์บนทุกแพลตฟอร์มได้ในทีเดียว แต่ว่าขอดอกจันไว้นิดนึงค่ะ อย่าตกใจนะถ้าหากว่าเรา schedule post ผ่านทาง Buffer แต่ว่ามันไม่ขึ้นใน Creator Studio ของ Facebook ถ้าหากว่ามีการ Publish แล้วมันจะขึ้นให้เองค่ะ ถัดมาคือ Analytics นะคะ ตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยากรู้ประสิทธิภาพของโพสต์ ก็ต้องไล่ดูทีละโพสต์บนแต่ละแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ เช่น อยากรู้ว่าสินค้าไหนมีคนสนใจมากที่สุด ก็ดูจากยอดไลค์ของแต่ละสินค้า หรืออยากรู้ว่าลูกค้ามาจากแพลตฟอร์มไหนมากที่สุดนะคะ ก็ต้องเข้าไปดูแยกทีละแพลตฟอร์มสลับไปสลับมา ซึ่งมันก็ค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็ซ้ำซ้อนนะคะ แต่ใน Buffer เนี่ยเขาจะมี Analytics ค่ะสำหรับใช้ดู Insight ของโพสต์หรือว่าแพลตฟอร์มนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะจะเป็นแต่ละแพลตฟอร์มค่ะ ส่วนข้อมูลสรุปของทุกแพลตฟอร์มจะอยู่ที่หน้า home หน้าเดียวเลยค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากดูสรุปข้อมูลคร่าวๆแบบเร็วๆเนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกมากๆ แต่ว่าขอเน้นนิดนึงค่ะว่าโพสต์บนแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันก็จะสรุปแยกกันนะคะ สิ่งที่รวมกันอย่างเดียวในหน้า home ก็คือ total audience นะคะ total impression แล้วก็ total engagement เท่านั้นค่ะ หน้า dashboard นะคะแสดงข้อมูลของแต่ละแพลตฟอร์มจะมี overview โชว์การวัดผลโดยรวมของเพจตามแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะ เช่นจำนวนการเข้าถึงจำนวนการคลิกลิงก์ยอดคนที่สนใจ ผู้ติดตามใหม่และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ช่วยให้เราเช็คประสิทธิภาพของโพสต์และผลลัพธ์ได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ถ้าอยากเข้าไปดู Insight รวมๆของทุกโพสต์นะคะหรือว่าจะดูทีละโพสต์ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีการโชว์ hashtag performance ว่า hashtag อะไรที่กำลังได้รับความนิยมทำให้เรารู้ว่าคอนเทนต์แบบไหนคนสนใจมากที่สุด จะได้ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ hashtag นั้นให้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยจะไม่สามารถดูได้ว่าคน reaction พวกกดไลค์กด love อะไรพวกนี้ยังไงบ้าง แต่จะรวมทั้งหมดเป็นหัวข้อ reaction ให้เลยค่ะ ต่อมาเป็น audience นะคะ ส่วนนี้ Buffer จะรวบรวมข้อมูลของคนที่สนใจเพจเราค่ะ ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอายุอยู่ในช่วงไหนประเทศอะไรบ้างเมืองอะไรบ้างนะคะทำให้เรามีจุดโฟกัสว่าคอนเทนต์ต่อไปของเราเนี่ยควรจะมี target audience เป็นใคร ให้ตอบความสนองต่อความต้องการของเขามากที่สุดนะคะในอนาคตถ้า Buffer สามารถบอกได้ว่าโพสต์ประเภทนี้เข้าถึงกลุ่มคนแบบไหน คนเป็น marketer จะได้รู้ถึงข้อมูลและทำคอนเทนต์เพื่อเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มได้ค่ะ แต่ในความเป็นจริงก็อาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะ หากจะพัฒนาในระบบของ iOS ด้วยความที่เขาอยากให้มันเน้นในเรื่องของ privacy เรื่องของความเป็นส่วนตัวเป็นหลักค่ะ หลายๆคนนะคะน่าจะไม่แน่ใจว่าควรจะโพสต์วันไหนประเภทไหนอะไรยังไงบ้าง หรือว่าบ่อยแค่ไหนถึงจะเหมาะที่สุดมีคน engage มากที่สุดนะคะ ในส่วนนี้ตรง answer ของ Analytics เนี่ยจะตอบทุกคำถามตั้งแต่วันไหนที่เหมาะกับการโพสต์ ในโพสต์ควรใช้รูปแบบข้อความ ภาพ วิดีโอ หรือลิงก์รวมไปถึงความถี่ในการโพสต์ยังไงบ้าง ช่วยทีมการตลาดรู้ได้ว่าต้องลงโพสต์แบบไหนผู้ชมถึงจะชื่นชอบและดึงดูดใจคนเหล่านั้นได้มากที่สุดนะควรลงวันไหนบ่อยแค่ไหน ซึ่งพอมีตัวช่วยนี้ค่ะ มันก็จะทำให้มันแม่นยำมากขึ้น แล้วก็เร็วกว่าการไปวัดผลเองอีกด้วยค่ะ มาที่ engagement กันบ้างนะคะ Buffer เนี่ยเขาจะรวบรวมคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้ตอบไว้ในที่เดียวค่ะ ให้ตอบผ่าน Buffer ได้เลย ส่วนนี้เหมือนจะไม่สำคัญแต่ว่า การที่เราใส่ใจตอบคอมเมนต์เนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าเราใส่ใจจังเลยเข้าถึงง่ายอัปเดตตลอดเวลาทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในแบรนด์มากขึ้นนะคะ อาจจะกลายเป็นลูกค้าประจำในระยะยาวแล้วก็บอกต่อคนรอบข้างอีกด้วย และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะคะคือการแยกประเภทของคอมเมนต์ค่ะว่าเป็นคอมเมนต์ในเชิงบวกคอมเมนต์ในเชิงลบหรือว่าคำถามด้วย AI นะช่วยให้เราเรียงลำดับความสำคัญของคอมเมนต์ได้ว่าควรจะตอบอันไหนก่อนหรือหลังคอมเมนต์ไหนรอได้อะไรรอไม่ได้ แต่ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยยังรองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหากคุณมีลูกค้าที่กำลังไม่พอใจในสินค้าหรือว่าบริการอยู่นะคะซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะควรจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการดูแลนะคะ ถ้าหากว่ามีฟีเจอร์นี้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะรีบเข้าไปพูดคุยให้เขาใจเย็นลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการชดเชยในส่วนของสิ่งที่บกพร่องลงไปได้ทันเวลาค่ะ นี่จะทำให้ลูกค้ามองว่าเราให้ความสนใจกับเขานะ ไม่ละเลยต่อการให้บริการนะ ซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยรักในแบรนด์ของเรามากขึ้นก็ได้จากที่เราสามารถที่จะชดเชยเรื่องของความเสียหาย แล้วก็ทำให้เขากลับมาพอใจได้อีกครั้งค่ะ ในอนาคตนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้อาจจะกลายเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งของเราก็เป็นได้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ฟีเจอร์นี้จะทำให้เรารับรู้ถึง feedback โดยรวมของธุรกิจค่ะ ว่าลูกค้าพอใจหรือว่าให้ความสนใจกับสินค้าและบริการของเรามากแค่ไหน หรือข้อบกพร่องส่วนมากที่เจอเนี่ยมันคือปัญหาอะไร จะได้แก้ไขได้ทันเวลา แล้วก็ป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมๆเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำได้ค่ะ นอกเหนือจากฟีเจอร์หลักทั้ง 3 ส่วนนะคะ Buffer ยังมีอีก 1 ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ นั่นก็คือตัวของ Start Page นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับการสร้าง Mobile Landing Page ค่ะสำหรับธุรกิจที่ต้องการหน้าเพจในการนำเสนอสินค้าหรือบริการเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายมานะคะ หรือจะใช้เป็นหน้าสำหรับการกรอกฟอร์มการลงทะเบียน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยปกติแล้วเราอาจจะมีการสร้างหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าด้วย Buffer คุณไม่จำเป็นจะต้องทำในส่วนนี้ คุณสามารถใช้ตัว Start Page สร้าง Landing Page ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ จะมีลักษณะเป็นเว็บไซต์ยาวๆแคบๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเน้นใช้ในมุมมองของสมาร์ทโฟนเป็นหลักค่ะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเปิดผ่านอุปกรณ์อื่นได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นตัวแล็ปท็อปนะคะ เริ่มจากส่วนของตัว Appearance ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีธีม มีสีปุ่ม มีฟอนต์ให้เลือก ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Layout ค่ะ ไว้ดูองค์ประกอบของ Landing Page นะคะ เราสามารถที่จะอัปโหลดโลโก้มาใส่ได้ และถ้าต้องการเพิ่ม Element เนี่ย เลือกที่ Add Block ตรงนี้เลยค่ะ ปรับแต่งได้ตามต้องการ เวลาที่เรากด Publish เนี่ยค่ะ เขาจะให้เราตั้งโดเมนเองได้เลย เรียกได้ว่ายืดหยุ่นนะคะ แล้วก็คลิกปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็ได้ Landing Page ของตัวเองมาแล้วค่ะ Buffer นะคะมีการออกแบบการใช้งานเอาไว้ให้เราเนี่ยทำงานร่วมกับทีมได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ โดยขั้นแรกนะคะจะอยู่ใน section ของ Publishing ให้กดเข้าไปที่ Draft ค่ะ เอาไว้โพสต์ที่หลังนะคะทำให้การเขียนของเราเนี่ยมัน flexible มากขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้น บางทีอาจจะมีคนนึงขึ้น topic เอาไว้ แล้วก็ให้อีกคนนึงเอารูปมาใส่ทีหลังค่ะ เมื่อร่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมี 3 ตัวเลือกด้วยกัน คือการ add to draft เป็นการเอา draft เนี่ย add ไว้เป็น draft เฉยๆ ส่วนที่ 2 คือเป็น share next นะคะ ตัว draft จะขึ้นไปอยู่ที่บนสุดของหัวข้อ draft เพื่อรอการ approve ค่ะ ส่วนที่ 3 ก็คือ schedule draft ก็คือเอาตัว draft ตัวนี้มาใช้ในการกำหนดวันลงตามปกติที่เราโพสต์กันเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การแก้ไข หรือว่าจะเป็นการจัดการ draft การโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ level of permission หรือว่า permission ในการเข้าถึง access ต่างๆของแต่ละคนค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็น2 level ด้วยกัน ส่วนแรกนะคะ นั่นก็คือการมี full posting access คือสามารถที่จะแก้ไขลบหรือว่าย้ายไปที่คิวได้ทุก draft นะคะ approve รอลงได้เลย อีก level นะคะคือ approval require ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะแก้ไขลบแล้วก็กด request approval เพื่อรอการอนุมัติลงโพสต์ได้ค่ะ แต่ว่าก็จะทำได้เฉพาะ draft ที่ตัวเองนะคะเป็นคนสร้างขึ้นมาเท่านั้นสำหรับโพสต์ที่มีการ request ตัว approval เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไปขึ้นที่หน้าของ pending approval ค่ะ จากนั้นจะมีคนที่มี full posting access นะคะเขาจะต้องเข้าไปที่หน้า awaiting approval ค่ะ เป็นพื้นที่ที่สามารถเข้าได้เฉพาะคนที่มี full posting access เท่านั้นนะคะ หลังจากที่มีการอนุมัติแล้วนะคะโพสต์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปขึ้นที่หน้าคิวเพื่อให้กำหนดวันเวลาโพสต์อะไรต่างๆ แล้วก็หรือว่าจะเป็นการแก้ไขลบหรือว่าส่งกลับไปที่ draft ก็ทำได้เหมือนกัน เพื่อให้คนเขียนเนี่ยค่ะเขากลับไปทำใหม่หรือว่ามีการแก้ไขอะไรขึ้น ราคาของ Buffer นะคะถูกปรับลงมาเยอะมาก ๆ เลย ตอนนี้จะมี 2 แพ็กเกจหลักคือฟรีกับ Essential ในราคา 5 เหรียญค่ะ และแพ็กเกจเสริมนะคะอย่าง Team Pack Add-on เพิ่มสมาชิกและลูกค้าได้ไม่จำกัดนะคะ พร้อมกับรายงานและฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ที่จะมีราคาเป็น 10 เหรียญต่อเดือนค่ะ ในแบบฟรีเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดียได้สูงสุด 3 ช่องทางนะคะ อย่าง 1 Facebook Page จะนับเป็น 1 ช่องทางค่ะ สามารถตั้ง Schedule Post ได้ 10 โพสต์ในแต่ละช่องทาง แต่จะใช้ tool ในส่วนของการทำ Analytics แล้วก็ Engagement ไม่ได้ค่ะ ก็จะเหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กที่ยังไม่เน้นเรื่องของการวิเคราะห์ performance มากนักนะคะ ส่วน Start Page นะคะจะใช้ได้ทั้ง 2 แพ็กเกจเลยสำหรับตัว Essential นะคะจะเหมาะสำหรับธุรกิจทุกขนาดเลย ก็จะมี tool การวิเคราะห์ต่างๆ เสริมเข้ามาค่ะ ทั้ง Analytics แล้วก็ Engagement ทำให้ตอบทุกคอมเมนต์ได้ในที่เดียว รวมถึงการใส่ Custom Video Thumbnail นะคะ คอมเมนต์แรก แท็กผู้เกี่ยวข้อง และก็การโพสต์ Instagram Story ค่ะ และในส่วนของ Analytics นะคะ ถ้าหากว่าเป็น Add-on Team Pack นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดสถิติและกราฟออกมาในรูปแบบของรูปภาพ PDF และ CSV ได้เลยค่ะ แต่แนะนำสำหรับธุรกิจที่ใช้ Instagram Story เป็นหลักนะคะ แนะนำให้ขยับแพ็กเกจเป็น Essential เลยเพราะว่าจะมีการวิเคราะห์การวัดผลจาก Instagram Story ให้ได้ด้วยค่ะ ถ้าธุรกิจไม่เน้นเรื่องของการทำการตลาดผ่านทาง Story นะคะแพ็กเกจนี้อาจจะยังไม่จำเป็น แต่ถ้าหากต้องการความสะดวกในการทำ report นะคะนำส่งลูกค้าได้ทันทีแพ็กเกจ Essential เนี่ยจะแนะนำมากกว่าค่ะ ข้อดีของ Buffer นะคะข้อแรกเลยคือคุณสามารถที่จะเข้าถึงทุกๆโซเชียลมีเดียได้บน Buffer ในที่เดียวค่ะ ข้อ2นะคะ Analytics ของ Buffer เนี่ยช่วยให้ธุรกิจสามารถนำข้อมูลส่วนนี้ค่ะ ไปต่อยอดในการสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ข้อ3นะคะด้วยความที่ทุก feedback จากลูกค้าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะถูกโชว์ขึ้นมาเสมอค่ะทำให้เราไม่พลาดการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะอย่างเช่นการตอบคอมเมนต์ต่างๆ ซึ่งนั่นจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ4นะคะมีฟีเจอร์ที่ช่วยในการย่อลิงก์ให้มันสั้นลงไม่กินพื้นที่ตัวอักษรค่ะ แล้วก็ทำให้โพสต์เนี่ยมันไม่รกหูรกตานะคะ โดยที่ Key Message จะยังอยู่ครบถ้วนค่ะ ข้อ 5 มี Start Page ตัว Start Page เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะมี Mobile Landing Page เป็นของตัวเองได้ง่ายๆ โดยการสร้างแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะคือ Buffer เนี่ย รองรับการใช้งานหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงตัว Buffer ได้ค่ะมาถึงในส่วนของข้อจำกัดกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยคือ Buffer เนี่ยเขายังไม่รองรับการทำงานร่วมกันกับอีเมลแล้วก็ตัว YouTube ค่ะ ถ้าหากว่าต้องการใช้งานผ่าน 2 ตัวนี้นะคะ Buffer อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ ข้อ 2 การวิเคราะห์ข้อมูลวัดผลต่างๆเนี่ยจะยังไม่รองรับสำหรับการใช้ในส่วนของ Mention บน Twitter หรือแม้แต่จำนวนครั้งของการ Search นะคะ และอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้าค่ะ นั่นก็คือตัวฟีเจอร์ที่มีการแยกประเภทเรื่องของคอมเมนต์ในเชิงบวกเชิงลบอะไรต่างๆ พวกนี้มันจะยังรองรับในส่วนของภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ แปลว่าถ้ากลุ่มเป้าหมายหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยมุ่งไปที่คนไทยหรือว่าคนประเทศอื่นๆที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ฟีเจอร์นี้จะยังใช้ไม่ได้ และข้อถัดไปค่ะ Start Page นะคะสร้างได้แค่ในส่วนของ Mobile Landing Page เท่านั้นค่ะ เวลาที่เราเปิดใน Desktop นะคะมันจะขึ้นแสดงผลเป็นแบบหน้าแคบๆไม่เต็มจอ ซึ่งในจุดนี้ทำให้การที่เราใช้ฟีเจอร์นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับกลุ่มธุรกิจที่มีลูกค้าเข้าผ่านทาง Desktop เป็นหลักค่ะ ก็จะเหมาะเฉพาะในมุมมองของที่เป็น mobile เท่านั้น ข้อสุดท้ายเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวหรือว่าไม่ได้ใช้ฟีเจอร์อะไรเยอะมากมาย แต่ว่าใช้ในตัวของ Instagram Story เป็นหลักนะคะ จะต้องอัปเกรดมาเป็นแพ็กเกจของ Essential ซึ่งนั่นอาจจะไม่คุ้มกับยอดขายหรือว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมานั่นเองค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยให้การตลาดบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ Buffer คือหนึ่งในตัวเลือกที่หลาย ๆ คนเลือกแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้โซเชียลมีเดียกี่แพลตฟอร์ม Buffer จะรวบรวมทั้งหมดนั้นนะคะให้มาอยู่ในที่เดียว ช่วยให้การทำ Social Media Marketing ของเรานะคะเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ลดเรื่องของการสลับแพลตฟอร์มไปมา แต่ว่ายังคิดในเรื่องของการรับรู้ความเคลื่อนไหวต่าง ๆ ได้อย่างครบถ้วน และเข้าใจถึงรูปแบบการทำการตลาดที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะคะ ประโยชน์พวกนี้ค่ะจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ ตัวนี้ของ Buffer นะคะสามารถที่จะไปทดลองใช้งานกันก่อนได้ค่ะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description box ข้างล่างเลยนะคะ และก็สำหรับวันนี้เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ The Growth Master จะไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ที่เป็น Software เท่านั้นแล้ว แต่ว่าเราจะยังมีเรื่องของ Growth Hacking เรื่องของ Marketing ต่างๆ เข้ามาเสริมอีกด้วย ก็ฝากติดตามในส่วนนี้สำหรับวันนี้นะคะ We Need to Talk ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็เจอกันใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ